สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันเจี๊ยบแรงอธิษฐานเปลี่ยนชีวิต จะมาพูดถึงโลกของความตาย ฆ่าตัวตายสบายหรือทุกข์ วันนี้ดิฉันจะนำเรื่องของคนที่เคยมา ดูกรรม แล้วก็ขอดู ว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ย คือญาติพี่น้องของเขา ตายแล้วเขาไปไหน เพราะว่าความรู้สึกของคนที่มา ขอ ดูก็คือเขา ยังมีความรู้สึกว่าวิญญาณยังไม่ไปไหนจากณสถานที่ที่เขาตาย ก็มี ครอบครัวหนึ่งที่เขา สามีเขาผูกคอตาย แล้วมีลูกก็คือไม่โตมากก็ประมาณ ห้าขวบ แล้วทีนี้ สามีเขาฆ่าตัวตาย แขวนคอตายอยู่บนขื่อบ้าน ขื่อบนบ้าน เป็นบ้านไม้ แล้วทุกครั้งที่เดินขึ้นบ้าน ลูกก็จะบอกว่า แม่พ่อทำไมไป ยืนอยู่ตรงนั้น คือตามความรู้สึกของเด็ก เขาเห็นเขาก็พูด วันแรกแม่ก็ไม่รู้สึกแปลกใจ วันที่สองเขาก็พูดอีก ทุกครั้งที่เดินผ่านตรงนั้น เด็กก็จะบอกว่าแม่พ่ออยู่ตรงนั้นทำไมไม่เรียกพ่อไปด้วย คือเขาจะพูดแบบนี้ตลอด แล้วทีนี้ เขาก็เลยมาถามว่าแล้ว แฟนเขาไปหรือยังไม่ไป เพราะ ลูกบอกอย่างเงี้ยทุกวันมา สามสี่ วันแล้ว แล้วความรู้สึกของเขาเหมือน สามีเขายังไม่ไปไหน ทั้งๆที่ทำบุญแล้ว แล้วก็ ทำบุญตักบาตร แล้วก็ทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากที่สามีตาย เขาก็เลยมาขอสื่อกับวิญญาณว่าเขาจะ ทำยังไงถึงจะให้สามีเขาสามารถที่จะไปเกิดได้ แล้วดิฉันก็ให้เขาอธิษฐานจิต พออธิษฐานจิตบอกชื่อบอกนามสกุลทุกอย่างแล้ว วิญญาณผู้ชายก็มา พอมาแล้วเขาก็บอกว่าผม ผูกคอตาย เพราะว่าผมป่วย ผมคิดว่าการตายมันจะทำให้ผมหายอาย แล้วก็ไม่ทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่ เพราะไม่อยากให้เมียต้อง ทุกข์ใจ แล้วตัวเองก็เจ็บปวดมากกับการอาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ แต่ ผมคิดว่ามันตายแล้ว ตัวผมตายแล้ว ความเจ็บปวดมันน่าจะหายไป แต่มันไม่ใช่ ผมเวียนผูกคอตายอยู่อย่างนั้นทุกวัน วันซ้ำแล้วซ้ำอีก คือทุกวันก็จะผูกคอตาย ความเจ็บปวดยังอยู่เช่นเดิม แล้วยิ่งเจ็บปวดไปกว่านั้นก็คือเขาไม่สามารถร้องให้ใครช่วยได้ เขาก็เลยทำให้ลูกสาวเห็นเพื่อที่จะสามารถมีใครสักคนช่วยเขาออกจุดจุดนั้นได้ เขาบอกมันทุกข์ทรมานมาก คืออาการปวดที่ป่วยอยู่ก็ยังปวดอยู่เหมือนเดิม เพราะตอนเขาตายอายุไขเขาแค่ สามสิบเจ็ด แต่อายุไขที่เขาได้มาก็คือ หกสิบ ก็คือเขาตายก่อนอายุไขอันสมควร คือเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ ถ้าเขารักษาตัวเอง คือชะตายังไม่ขาด แต่เขาคิดว่าการหนีปัญหา หรือการหนีความเจ็บปวดมันจะทำให้เขาดีขึ้น เขาบอกว่าอาการเจ็บปวดที่ปวดอยู่มันก็ยังปวดเหมือนเดิม ทุกข์ทรมานเหมือนเดิม เจ็บเหมือนเดิม และเจ็บเพิ่มไปอีกก็คือตรงที่เขาผูกคอตาย ก็คือมันก็จะรัดคออยู่อย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาจะสื่อกับผู้คนได้ ตอนที่วันพระ คือแฟนเขาจะฝันเห็นหรือคนรอบข้างจะเห็น แต่เด็กจิตเขาบริสุทธิ์เขาสามารถเห็นได้ทุกวัน แต่เขาอยากคุยกับลูกเขาก็คุยไม่ได้ เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยให้ความเจ็บปวดมันหายไป เขาเลยบอกว่าวันพระมียมทูตมาบอกเขาว่าถ้าอยากออกจากความทุกข์ทรมาน ให้ใครก็ได้ในครอบครัวถือศีลแปดหรือบวช เพื่อที่จะส่งวิญญาณเขาให้ไปสู่สุคติ บวชถือศีลแปดใส่ชุดขาวเนี่ยแหละค่ะ ให้ไปสู่สุคติ ห้าวันหรือเจ็ดวัน เพื่อที่จะส่งวิญญาณ ผู้ชายคนนี้ให้ไปสู่สุคติได้ แล้วทุกวันที่บวชก็ขอให้บอกพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พญายมทูต ช่วยส่งบุญส่งกุศลนี้ในการบวช ปลดปล่อยวิญญาณของผู้ชายคนนี้ชื่อเขานามสกุลเขา ขอให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ขอให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานในกายในสังขาร หลุดพ้นจากความเจ็บปวด ความจองจำที่เขาได้ฆ่าชีวิตตัวเอง ขอให้วิญญาณนี้ไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดี ด้วยบุญจากการบวชนี้ด้วย คือกรวดน้ำอย่างเงี้ยทุกวันก็คือต้องมีสื่อนะคะ ก็คือพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระยายมทูต เพื่อที่จะนำบุญจากการบวชนี้ ทำไมต้องเป็นบุญจากการบวช เพราะการบวชการถือศีลแปด เป็นบุญที่บริสุทธิ์ และไม่มีทานใดที่จะส่งวิญญาณที่ฆ่าตัวตายให้ไปเกิดได้นอกจากการบวชเท่านั้น หลวงพ่อเจริญท่านจะบอก อ๋อ หลวงพ่อจรัญท่านจะบอกเสมอว่า วิญญาณที่ฆ่าตัวตาย จะไปเกิดได้ก็ต่อเมื่อได้รับบุญจากการบวชเท่านั้น บวชถือศีลแปด ใส่ชุดขาว ที่วัดหรือที่บ้านก็ได้ แต่ขอให้กรวดน้ำส่งบุญทุกวัน เพื่อที่จะให้วิญญาณนั้นไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่ดี การให้ทานอื่น เมื่อเขาหมดกรรมแล้ว เขาถึงจะได้รับบุญนั้น แต่ถ้าเขาไม่หมดกรรม เขาจะไม่สามารถที่จะรับบุญกุศลนั้นได้เลย จนกว่าเขาจะหมดกรรม ก็คือหมดอายุขัยของเขา ก็เท่ากับว่าเขาตายตอน สามสิบเจ็ด เขามีอายุขัย หกสิบ เขาก็ต้องรับกรรมไป ยี่สิบสาม ปี ก็คือเวียนผูกคอตายอยู่งั้นทุกวัน ทุกวัน ความเจ็บปวดในร่างกายสังขารก็จะปวดอยู่อย่างนั้นทุกวัน ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนหมดอายุขัยของตัวเขาเอง ถ้าไม่มีใครช่วยเขาได้ หรือไม่มีใครที่จะส่งบุญให้เขา เขาก็จะรับวิบากกรรมนั้นไปจนหมดอายุขัยของตัวเขาเอง แต่ถ้ามีใครในครอบครัวบวชให้ คือจิตที่สื่อกันได้ก็คือคนในครอบครัว พอส่งบุญส่งกุศลให้แล้ววิญญาณนั้นก็จะถูกปลดปล่อยจากการจองจำจากวิบากกรรมที่เขาได้ทำ แต่การฆ่าตัวตายคือคุณจะต้องได้รับกรรมคือเจ็ดชาติ ก็คือสัญญาณเก่า สัญญาเก่าก็คือวิบากกรรมเก่า ในทุกๆภพทุกๆชาติ คุณก็จะฆ่าตัวตายอยู่แบบนั้น แต่ถ้าจะเอาชนะการที่จะฆ่าตัวตายได้ คือคุณก็ต้องถือศีลภาวนา คือสะสมบุญและขออโหสิกรรมในวิบากกรรมที่คุณฆ่าตัวเองตายในอดีตชาติ คุณจะรู้ได้ยังไง ทุกคนมีสัญญาเก่า คือสัญญาเก่าอาจจะมีความฝัน หรืออาจจะมีการเตือน หรืออาจจะมีความคิดซ้ำๆ ที่อยากจะฆ่าตัวตาย ก็ขอให้คุณ ก็ขอให้คุณช่วยส่งบุญส่งกุศลให้กับตัวคุณเอง แล้วก็อธิษฐานจิตว่าถ้าลูกมีวิบากกรรมในการฆ่าชีวิตตัวเองตาย ก็ขอต่อชีวิตด้วยทานศีลและภาวนา ลูกจะไม่สร้างกรรมใดต่อ ขอให้วิบากกรรมนั้น ลดน้อยถอยลง หรือขออโหสิกรรม อย่าได้เป็นวิบากกรรมต่อภพต่อภูมิต่อชาติ ให้ลูกได้ฆ่าตัวเองอีก แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เขายังตายตอนอายุที่ไม่ได้มาก ก็คือเขาโดดตึกตาย อันนี้เป็น คนที่ฉันรู้จักเอง เป็นเพื่อนกัน แล้ววันหนึ่ง วันนั้นน่าจะตรงกับวันพระ แล้วดิฉันก็บังเอิญไปนั่งตรงม้าหินอ่อนพอดี ใกล้ๆกับสถานที่ที่เขาตาย เพราะเขาก็ตายไปนานแล้ว ดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะก็มีคนนั้นคนนี้นั่งเต็มเลยตอนค่ำ คือเรียนภาคค่ำ แล้วอยู่ดีๆก็ ดิฉันหันกลับมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลัง แล้วฉันก็ถามเขาว่า เอ้า ทำไมนั่งหันหลังล่ะ ทำไมไม่หันหน้ามา พอหันหน้ามาสะดุ้งเลยค่ะ เลือดอาบหน้าเลย ฉันก็เลยบอกว่า เอ้า เธอตายแล้วไม่ใช่หรอ มาทำไม ก็เห็นแม่เธอส่งบุญให้แล้ว ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ เธอก็เลยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เธอโดดตึกตาย เธอก็เวียนที่จะโดดตึกอยู่อย่างนั้นทุกวัน แล้วเวลาตกลงมาที่พื้นความเจ็บปวดมันยังคงเดิม แล้วทุกครั้งที่มีคนเดินผ่านเธอ ความเจ็บปวดมันมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนมีใครมาเหยียบตลอดเวลา แล้วร้องก็ไม่มีใครได้ยิน แต่ที่เขามาสื่อกับดิฉันได้ เพราะวันนั้นเป็นวันพระ อ่า คือเขาปลดปล่อยวิญญาณให้มาขอส่วนบุญได้ เธอก็เลยมาขอให้ดิฉันไปบอกแม่ให้ทีว่าให้บวชให้หน่อย เจ็ดวัน พ่อแม่เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว แต่ด้วยตัวเธอเป็นคนที่ ก็แค่ไปแต่ไม่ได้ซาบซึ้งถึงบุญอะไรมากมาย เธอจึง ไม่ได้รับส่วนบุญที่แม่ส่งให้ หรือไม่ได้เข้าใจในบุญ จนวันที่เธอเสียชีวิต ที่เธอเสียชีวิตก็คือเกรดเฉลี่ย ปกติเธอได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาโดยตลอด วันที่เธอ ก่อนเธอจะตายเกรดออก เธอได้ สามจุดแปด แล้วเธอรู้สึก แม่ก็บอกว่า พ่อกับแม่ก็บอกว่าเธอตั้งใจยังไม่เต็มที่ แต่เธอก็ ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เธอก็บอกพ่อไปว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะพ่อ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันได้แค่นี้ พ่อก็พูดคำนึงว่า คงทำยังไม่ดีพอมั้ง แล้วเธอก็เลยรู้สึกเศร้าที่ทำไมพ่อต้องกดดันเธอขนาดนั้น เธออยากหนีจากปัญหา อยากหนีจากความทุกข์ อยากหนีจากความบีบรัดจากครอบครัว คือความหวังที่เธอจะต้องได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอม เธอจึงคิดว่าการตายมันจะทำให้เธอไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องมารับความรู้สึกใดๆจากใคร แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ คือความทุกข์ยังคงเดิม ความเศร้ายังคงเดิม แต่ทุกข์มากกว่าเดิม คือขอให้ใครช่วยแต่ไม่มีใครช่วยเธอได้ ไม่มีใครช่วยเธอออกจากความเจ็บปวดได้ เธอก็แค่มาขอความช่วยเหลือได้เฉพาะวันพระเท่านั้น ระยะเวลาผ่านมาเกือบสองเดือน เธอบอกว่าทุกวันฉันร้องให้คนช่วย ทุกวันฉันเจ็บปวดกับแผล ที่มี ทุกวันฉันเศร้าที่ฉันไม่ได้ทำ ไม่ได้ขอโทษแม่ ไม่ได้ทำอะไรให้แม่มีความสุขเลย ไม่เคยอนุโมทนาในบุญที่แม่พาฉันไปทำ ฉันก็ไปตามหน้าที่ ฉันรู้สึกเสียใจที่ฉันฆ่าตัวตาย แล้วสิ่งที่ฉันคิดว่าตายแล้วมันสบาย มันไม่เป็นความจริง ขอให้เธอนำสิ่งเหล่านี้ไปบอกผู้คนด้วย แล้วดิฉันก็รับปากเธอว่าจะไปบอกแม่ให้ แล้วพอแม่เธอได้ยินก็รีบ บวชให้ลูกทันทีเลย เพราะเขาเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว เธอก็บวชเจ็ดวัน แล้วก็กรวดน้ำส่งบุญให้ลูกสาว ก็บอกตามที่ดิฉันบอกเลยค่ะ ก็คือส่งถึงพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระยายมทูต ขอให้เป็นสื่อนำบุญกุศลนี้ส่งถึงลูกสาว ชื่อนามสกุลลูกสาว ขอปลดปล่อยลูกสาวให้ไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดี ขออย่าให้เขาทุกข์ทรมานหรืออยู่กับการจองจำณสถานที่แห่งนั้น ขอให้บุญจากการบวชถือศีลแปดนี้นำส่งวิญญาณเธอให้สู่สุคติสู่ภพภูมิที่ดี หลังจากบวชเสร็จเธอก็มาหาดิฉัน แล้วก็บอกว่าลูกมาลา แล้วก็ใส่ชุดขาว เพราะตอนที่หลังจากที่เธอบวชเสร็จเธอได้ถวายชุดขาว แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลลูกให้พระอาจารย์สวดบังสกุลให้ด้วย อันนั้นก็เป็นอีกอานิสงส์หนึ่งที่จะเปลี่ยนภพภูมิของวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ แต่จะไปณสถานที่แห่งใดก็ขึ้นอยู่กับวิญญาณวิญญาณนั้นว่าเขาสร้างบุญหรือสร้างกรรมมากหรือน้อย คนที่ส่งบุญให้ไม่สามารถที่จะไปกำหนดสถานที่ที่คนตายไปได้ ไม่ใช่ว่าคุณบวชถือศีลแปดแล้วคุณจะสามารถกำหนดได้ว่าคุณต้องไปขึ้นสวรรค์นะ แต่ทุกคนต้องก็คือต้องไปที่พญายมทูตก่อน เพื่อที่จะไปรับคำพิพากษาว่าคุณสร้างบุญอะไรมาบ้าง สร้างกรรมอะไรมาบ้าง คือทุกคนต้องไปใช้กรรมก่อน แล้วถึงจะได้รับรับบุญกุศล แต่ถ้าบุญคุณมีมาก คุณก็ได้ใช้กรรมน้อย แต่การที่จะช่วยให้วิญญาณหนึ่งวิญญาณไปสู่สุคติได้และหลุดพ้นจากความเจ็บปวดได้ ก็คือบุญของการบวชและถือศีลแปด ใครที่คิดว่าการตายสบาย ลองพิจารณาสิ่งนี้ดูนะคะ ก่อนที่คุณจะฆ่าตัวตาย ถ้าคุณรู้ว่าคุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ก็ขอให้กินยารักษา และคนรอบข้างคอยเป็นกำลังใจให้เขา ก่อนที่คุณจะเสียเขาไปทั้งชีวิต เพราะมันไม่สามารถที่จะเอาชีวิตใครกลับคืนมาได้ และถ้าคุณโดนวิญญาณร้ายครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นกุมาร ผีฟ้า ผีปอบ หรือสิ่งที่คุณถือมาแล้วคุณไม่สามารถรักษาได้ ก็ขอให้คุณ ถ้าถือ อ่า เดี๋ยวอันนี้ดิฉันขอว่า ขอพูดในรอบต่อไปว่าการที่คนอีสานถือผีฟ้าแล้วจะต้องทำยังไง ถ้าถือผีฟ้าจากบรรพบุรุษก็ขอให้ไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อเจริญ อ่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดหนองบัวลำพู อันนี้ท่านจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวคุณได้ สิ่งที่ทำให้คุณคิดซ้ำๆกับสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น คนอีสานส่วนมากเคยเป็นผีฟ้ามาก่อน ก็คือจากสายเลือด บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ แต่ถ้าถามบรรพบุรุษ อันนี้จะรู้ แต่ถ้าคุณ ไปรับของมาจนไม่สามารถที่จะรักษาอะไรได้แล้วมันเข้าตัว อันนั้นก็เป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณอยากฆ่าตัวตาย เพราะมันจะร้อนอยู่ในตัวของคุณแล้ว แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึก หงุดหงิดตลอดเวลา แล้วไม่มีความสุขในชีวิต สิ่งที่ช่วยได้คือ การสวดมนต์ภาวนา มีสติกับการใช้ชีวิต แล้วคุณก็จะเจอเส้นทางที่จะดีกว่าการฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายไม่สบายอย่างที่คิด ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะอันนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคล แล้ว ค่อยนำไปพิจารณาดูว่าคุณควรที่จะ ทำยังไงเมื่อรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย ถ้าคิดว่าฆ่าตัวตายแล้วสบาย ขอให้นึกถึงคำพูดของดิฉันว่า ถึงจะตายแล้วความเจ็บปวดยังคงอยู่ ถึงจะตายแล้ววิบากกรรมยังไม่จบ คุณยังจะต้อง เจ็บปวดซ้ำๆ ความรู้สึกเศร้ายังคงอยู่ ความเจ็บปวดจากบาดแผลที่คุณตายยังคงอยู่ แล้วคุณจะขอให้คนช่วยก็ต่อเมื่อคุณมีบุญพอเท่านั้น แล้วถ้าคุณไม่มีบุญพอล่ะคะ คุณจะทำยังไงหลังจากความตายนั้นมาถึง ขอให้พิจารณาดูให้ดี และขอฝากหนังสือแรงอธิษฐานเปลี่ยนชีวิต ขายใน อุ๊กบี ดอท คอม นะคะ เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เราจะพูดถึงเรื่องอดีตชาติมีจริงไหม ตายแล้วไปไหน โลกของวิญญาณเป็นยังไง ส่งบุญแบบใดคุณจะได้ใช้บุญอย่างเต็มที่ แล้วเบิกบุญมาใช้ได้ยังไง ความสำเร็จทางลัดมีจริงไหมจากการสร้างบุญกุศล วันนี้เจี๊ยบแรงอธิษฐานเปลี่ยนชีวิต ขอฝากสิ่งดีๆไว้ให้คนที่พอมีบุญที่จะหลุดพ้นจากบ่วงทุกข์ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ